แต่ว่าโชคชะตาของไก่นี่พี่น้องบอกถึงเราโชคชะตาเนาะ ก็เป็นโชคชะตาจะสิว่าแต่ไหนที่พี่น้อง เพราะว่าเกิดมากับบ่ได้อยู่น้ำพ่อแม่สมบูรณ์นะเป็นเป็นลิขิตฟ้าฟ้าเป็นลิขิตมาแล้ว พอบาวีไปบาวีมาเห็นค่าไฟขนามก็เลยเศร้าบาวี <laughs> เพราะเริ่มบ้าวีเพราะเริ่มเป็นโรคอันเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า เริ่มเป็นอะไรแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ไม่มีใครไม่เหนื่อยเนาะ ชีวิตคืออุปสรรคชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตไม่ใช่ความเรียบหรูชีวิตไม่ใช่ความสวยหรูชีวิตไม่ใช่ความเรียบง่าย ชีวิตคือความลำบาก เกิดมาเป็นคนมาลำบากเหมือนนั่นแหละไม่มีใครสบายหรอก ถ้าพี่น้อง เขาเม่นแต่ไปถามมาเขาเม่นหลักก็เห็นอยู่ดอกแล้วก็ถูกกระถามว่า ทำไมไม่ได้ไปหาลูกสินะ ไปอยู่ครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวอย่างมันแล้วมันทัวร์กันสิจังได้ เรียบร้อยพี่มันมาหันแล้วมันมันทัวร์เรียบร้อยอย่างกลาง <coughs> คาราคาสั่งอยู่แหละพี่น้อง โทรเอา โทรเอาแต่ว่าโชคชะตาของไก่นี่พี่น้องบอกถึงเราโชคชะตาเนาะ ก็เป็นโชคชะตาจะสิว่าแต่ไหนที่พี่น้อง เพราะว่าเกิดมากับบ่ได้อยู่น้ำพ่อแม่สมบูรณ์นะนะเป็นเป็นลิขิตฟ้าฟ้าเป็นลิขิตมาแล้ว ฟ้าท่านลิขิตมาแล้ว ให้เป็นนักสู้ คอยอาภัพแต่ไหนได้พี่น้องอาภัพเรื่องความ พ่อแม่เนี่ยอาภัพมาแต่ใดดี เพราะเรื่องแปลกเขาก็เลยชินนะนะเขาก็เลยชิน เขาเลยเขาก็เริ่มพยายามแต่เขาจะเออมันเป็นชินเขาบอเป็นชะตาเขาบอ ก็เลยบ่ได้คือ นักน้องบ่ได้ สิ้นข่อยบออะไรวะ ยุ่งเสียพี่น้อง เฮ็ดไปสร้างไป เลี้ยงลูกเต้าไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไป จะเกิดเป็นคนแล้ว เกิดมาอยู่ร่วมกันเอ่อร่วมบุญกันแล้ว สร้างกันไปซอยกันไป ดิ้นกันไปเฮ้า ตะกี้ก็ไม่จุดมุ่งหมายเฮ็ดเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพราะหยังมันพี่น้องสู้มันนี่ทำเพื่อใครบ่ล่ะ พอย้อนกลับมาแล้วอ๋อทำเพื่อตัวเองแล้วเพื่อลูกลูกยังลูกยังรอลูกยัง ต้องกินต้องอยู่ในอนาคตเออ ยาเฮากับนอนตีเตียง ต้องกินต้องใช้เนาะสินะ ก็เลยมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายในชีวิต พอบาวีไปบาวีมาเห็นค่าไฟขนามก็เลยเศร้าบาวี <laughs> เพราะเริ่มบ้าวีเพราะเริ่มเป็นโรคอันเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า เริ่มเป็นอะไรนี่ไม่อยากเฮ็ดหยังพอบินค่าไฟมาบินประกันชีวิตยาบินค่าไฟค่าโรงเรียนน้องมาโอ้เศร้าเป็นโรคประสาทเลยวะ ลุกขึ้นทำงานทันที <laughs> ลุกขึ้นทำงานทันทีลุกขึ้นขยันทันที เข้าใจปะ เวลาเราแบบขี้ค้านเอามาลายเหมือนไม่มีจุดแบบ เป็นประสานสินะ เออไปเองสินะ พอเห็นคาไฟคาน้ำเห็นใครใจเศร้าเออไปเลยจ้า เห็นลูกเต่าเดาดากเศร้าเออไปเลยจ้าลูกก็ต้องกินต้องยูลูกก็ต้องตัว ต้องเรียนหนังสือ มาถ้าเขาอยากไปเรียนเมืองนอกเมืองหน้า ต้องส่งเขาดิ แต่แต่เขาสิเรียนอย่างพี่น้องเอ้ยลูกเต่าเขาใหญ่มากเขาเลือกได้เบิดล่ะ เขาเลือกได้เบิดเขาไปบังคับอะไรดอก ลูกเต่าเราล้านนี่ก็ได้ แต่ว่าข่อยข่อยขึ้นข่อยข่อยข่อยมั่นใจได้ว่า อะไรอันหนึ่งมันอยู่ที่ใจคนด้วยมันอยู่ที่ใจคนสภาพแวดล้อมด้วย เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ข่อยก็บ่เคยเรียกร้องอย่างนี้เพราะว่า เพราะว่าย่าข่อยสอนมาดีนะย่าสอนมาดีว่า ถึงพ่อแม่ท่านจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะตัวเราเอง ขนาดนี้เงินเราสิสอนบักคักเลยข่อยก็เลยบ่ได้มีความรู้สึกว่า ข่อยจะต้องไปเกลียดไปช่างผู้ใดพ่อหรือแม่เลิกกันข่อยบ่เคยมีความคิดนั้น เพราะย่าสอนมาดี ย่าสอนให้รักทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่เขาจะเลิกกันยังไงก็ช่างเขา แต่เราเป็นเราเป็นลูกเราต้อง ทำทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ก็ต้องไปเดือดเดือดไม่ต้องไปเดือดร้อนเพราะเพื่อนข่อยบ่เคยขอเงินพ่อกับแม่เธอพี่น้องไม่เคยขอเงินพ่อกับแม่ที เกิดเป็นคนมา เกิดเป็นคนมาไม่เคยคำว่าขอเงินแหน่บ่เคยบอกจักเทีย เพราะว่าบ่บ่ได้มีโอกาสได้ขอ ไม่เคยมีโอกาส ได้ขอเงินพ่อแม่ หาความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองเพราะว่า ความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันหมายมันหมายถึงว่า ระยะยาวเนาะ ความมั่นคงเราเคยมีอยู่ ลงหลักปักฐานเคยมีอยู่ พอเรา ปรับเปลี่ยนปรับแปลง ความมั่นคงหายไปเขาก็ต้องเริ่มใหม่ แต่ว่าในความสามารถของเขามันมีอยู่เขามั่นใจในตัวของเขาต้องเฮ็ด ต้องสู้แน่จักหน่อย สอนลูกสอนหลานนี่ สอนหากทุกคนหน่อยจะไปสอนอันนี้รวด คือจังงัน นี่ล่ะน้องคอยนี่ล่ะ แม่นพอมึงเมียอันแม่นพอมึงอันแม่นแม่มึงไม่เมียใหม่อันผัวใหม่พอมึงอะไรสิ ก็ฮักเพิ่นคือเก่าเด้อดูเด้อเพิ่นเบ่งเขาออกมาเด้อดูเด้อ หาได้มากก็คือหอดเพิ่นสินะ อืม เพราะว่าแต่พ่อแต่แม่ข่อยก็บ่ได้ พ่อแม่ผมก็ไม่ได้แบบว่ามาเลี้ยงดูอะไรผมเลย เนี่ยผมก็ตอบแทนทุกคนได้เต็มที่หมดเลยดิ หมายถึงว่า พ่อแม่ผมแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มาส่งเสียอะไรค่อยดี นี่แต่เนี้ยตั้งแต่ค่อยเกิดมาถึงอายุ สิบห้าปีเนี่ยบ่ได้มีบ่ได้มีใครมาส่งเสียค่อยดี มิตรยาข่อยได้ส่งเสียข่อยแต่ว่ายาข่อยแล้วก็สอนมาเออเพิ่นก็ลำบากเพิ่นก็มีเหตุผลเพิ่นอะไรเพิ่นก็สอนสอนดีมาก พื้นบ่คือเดี๋ยวคือจะนำลูก เพราะว่าลูกนี่มันลูกนี่คือ คือ ลูกของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันมันเป็นการเจริญเติบโตมันเป็นผลผลิตมันเป็น ผลผลิตของตัวเราเอง คันเขาได้เป็นคันเขาเป็นคนดีคุณมีคุณภาพเนี่ยเขาจะสวงเลย ลูกเป็นคนดีมีคุณภาพเนี่ยสวงเลย คอยนะว่างแผนให้ลูกอยู่แล้วพี่น้องคอยนะว่างแผนให้ลูกอยู่แล้วคอย support ลูกทุกอย่าง อยู่แล้ว เตรียมตัวทุกทุกเวลาเตรียมตัวทุกเวลาเตรียมตัวทุกวินาทีเพราะข่อยหูแล้วว่าการที่แบบว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบว่า ตัวมาแห่งแห่งบ่ได้เพียบพร้อมแห่งบ่ได้มีความเพียบพร้อมอย่างสิเนาะ ยิ่งมีความเพียบพร้อมเรื่องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือ คอยจิบอกบอกเลยว่า เข้าใจเป็นอย่างดี ข้อสอบชีวิต ข้อสอบที่ดี ข้อสอบข้อสอบแรกนี่ ข้อสอบแรกเพราะว่า เพราะว่า ตัวเองก็เพิ่งอายุยี่สิบสามปียี่สิบสี่ มีครอบครัวเร็วด้วย แล้วก็ มีความคาดหวังสูง ก็เลยกลายเป็นข้อสอบชีวิต บทเรียนชีวิตครูชีวิต โดยที่ไม่ต้องไป โทษใครเลย มันเป็นของข้อสอบบททดสอบที่ฟ้าท่านมอบให้เรา <laughs> เบื้องบนท่านมอบให้ เบื้องบนท่านมอบมาให้เราเราก็ต้อง ทำตามเบื้องบน ไม่มีใครให้กำลังใจเท่ากับตัวเราได้แล้วได้แล้ว คอยเป็นคนยานแต่เป็นคอยเป็นคือมันคอยยานจะเป็นคอยยานคอยเป็นโรคยานแบบนี้ ยานไปเบิด เป็นโรคระบาดระแวงเป็น ก็มันก็สิดีคือเป็นไงอีดอก ผู้ใดเขาจะออกมาหาหนูขยานไปถ่ารถ แต่ปานันก็ขอแต่ว่าแต่ว่ายังถือมันอยู่แต่ว่ายังเหนียวขยานเป็นคนเป็นช่วงยานไปแล้วเป็นคนแบบ ตะกี้นี่เป็นคนแบบให้ร้อยเต็มร้อยให้ไปเลยร้อยพันหนึ่งสินะตัวชั่วโมงนี้ ให้ไปก่อนยี่สิบก่อนเบิ้งก่อน มันเป็นยังไงมันคือบองสินะให้ไปก่อนจักเศร้าสินะเบิ้งก่อนเด้อเบิ้งสถานการณ์ก่อนเด้อ หันให้ไปหลายๆมันสิไงหลังทวน เพราะว่าลูกข่อยไม่อยู่นี่คือสีเลือดเพราะว่า มันมันมันได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่แบบเป็นของทันสมัยแหละกะ แนวการทำงานใหม่ๆสังคมใหม่ๆสินะ เราก็จะเดินเราจะเดินตามสังคมเด้ ขันสังคมจะเลื่อนเขาก็จะเลื่อนตามสังคม หลายอย่างเลยเขาบอกเคยเห็นทุกอย่างก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ยยิงก็ได้ แต่มันก็เมื่อยบ่มันก็เมื่อยอยู่ลามันก็เมื่อยอยู่ เพราะว่า ส่วนสิบืนไม่ได้เนาะพี่น้อง บืน บืนมาแล้วมองเก้าห้าปีมันบืนไม่อีก ตะกี้ก็ว่าแน่นอนแล้วตะกี้ก็ว่าเสือนอนกินนะพี่น้อง ตะกี้ว่าเสือนอนกินผู้หนึงในข่อยก็ได้ เพราะว่าคิดว่าเฮ็ดคิดว่าหาไปครั้งแล้วนะ คิดว่าหาไปแล้วคิดว่าทำไปแล้วคิดว่าสร้างไปครั้งแล้ว คิดว่าหมันคงนอนเสือนอนกินแล้ว อะไรที่เขาว่าเขาก็วางสิเนาะอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะคนเราเขาวางสิเลยไม่มีดี ชีวิตคือการชีวิตคือการที่ไม่แน่นอนเป็น เป็นอะไรที่ไม่แน่นอน เหมือนกันค่ะมีครอบครัวตอนเด็กมากสัน ผมน่ะ มีครอบครัวตอนเด็กมากกับเด็กมากอยู่แต่ว่ามันกับอะไร มีอย่างไรแล่นได้ล่ะ ในบริษัท ผมน่ะดีได้ซ้ำผมมีครอบครัวตั้งแต่เด็กเพราะว่า หนังสือก็ได้เรียนตะกี้เศร้าเรียนได้พี่น้องตะกี้ว่ามีครอบครัวแล้วก็บ่ได้เรียนก็บ่ได้เรียนเดี๋ยวนี้ก็ได้มาเรียนปอตรี เข้ามหาลัย เข้ามหาลัย เข้าเรียนเนาะ เศร้าเรียนเศร้าเรียนจากฟินแลนด์มาอยู่ไทยเนาะ เรียนก็จะจบแล้ว เรียนก็จะจบแล้วตอน ตอน ตอนอายุสิบแปดปี เรียนจะจบแล้วอีกนิดเดียว อยู่ฟินแลนด์นะ ก็ได้หนีถิ่มโรงเรียนมาซื่อ ถิ่มโรงเรียนไอ้สาธารณสุขผู้ช่วยพยาบาลเนาะดูแลคนป่วย เงินเดือนแปดเก้าหมื่นนะ อืม ถ้าเรียนจบคือเงินเดือนแปดเก้าหมื่นเลยตอนนั้นน่ะ เห็นก็เห็น เอฟ ซี เชียร์มาเยอะอยู่เชียร์ให้ เชียร์ให้ข่อยมักกับคนนั้นคนนี้พี่น้อง ข่อยว่าข่อยเหมาะกับ ข่อยอยู่ผู้เดียว เสน่าจะดีกว่า ถ้าอนาคต ห้าปีสิบปีจะมี คู่ชีวิต นี่ยังกับเป็นเรื่องของอนาคต อืม ถ้ารักแท้จะมาอีกหนึ่งรอบก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้คือไม่ได้มองเลยเพราะว่า คือเอามาทำไมสินะเอามาเฮ็ดหยังสินะ บ่รู้ได้สำหรับข่อย เห็น เอฟ ซี กับเชียร์ประดำผู้นี้ข่อยว่าเอามาหยัง เอามาอยากจะของอีกทีสินะ ข่อยบ่เอาดิ ข่อยยุ่งเสียไปหน่อยเอ้ยข่อยอยากกินหยังข่อยก็กินข่อยอยากพาแม่ข่อยไปทางไหนก็พาพออยากไปน้ำมูน้ำผัวข่อยก็ไป แนวข่อยบ่ไปข่อยก็แนวข่อยบ่ได้ไปข่อยก็ไปคักๆตะกี้ว่าสิบ่ได้ไปตะกี้ว่าสิเศร้าไปแล้วบ่ ก็บ่เคยไปดอกวะบ่เคยไปดอกเป็นสีดอก น้ำมูน้ำพวกน้ำใบรุ่นไม่นั่นบ่เคยได้มีใบรุ่นดอก เข้าใจบ่บ่เคยบ่เคยได้มีวัยรุ่นเทียบว่าสิบแปดปีกับบึ้มรวด สิบแปดสิบเก้าปีกับขายขาดหล่นนะ บ่ได้ไป พอน้ำพอนี่บ่ได้ไปเห็นอย่างน้ำเขาดอก บ่ได้ไปเห็นอันนี้น้ำเพิ่น แต่จังมา ข่อยเสียมาหยัง เอามายาก อันบ้านบ่อยสิใช้กับอยู่ข้างๆเขานั่นละ เฮียนบ่อยสิใช้กับอยู่อันข้างหลังออฟฟิศเขานั่นละ แอนบอยก็ได้อยู่ใกล้ๆเขานั่นละ อืมอยู่หลังซอยเขานั่นละแต่ว่าบ่ได้พอนะเทียเพราะว่า ต่างคนต่างยากครับพี่น้อง ต่างคนต่างยาก แต่ว่าเรื่องอันบ่เรื่องอันความรักเรื่องเรื่องอันแฟนนี่ ข่อยบ่ออกมาเด้อข่อยปวดหัว เอามันมายุงมายังเฮ็ดหยัง เอามายุงมันยังเห็นอย่างข่อยบ่เอา เอามาเอาไปเฮ็ดน้ำมันสมที่มันสมบ่ได้มันคันบ่ได้ อืม หาเงินก่อนเงินบ่มีเงินเบิดแล้ว หาเงินตั้งหลักตั้งตัวก่อนเอาเจ้าของมันได้ก่อนลูกก็สองคนพุ่น อืมบ่ได้คิดได้ข่อยบ่ได้มันข่อยบ่ได้ฟังนำจังซี่เด้ คันข่อยฟังนำจังซี่นะโอ้ย ตัวคิวมาโหลดรายวัน ขึ้นมาห้องฉันเลยจ้ารายวันคันสิเอานั่นนะ เดี๋ยวนี้นั่นพี่น้องหอมให้กระท่องคำ คันว่าก็สิว่าตัวหอมให้กระท่องคำข่อยเดี๋ยวนี้นั่น อืม เรียกได้เอิ้นได้พุ่นละสิใช้บริการผู้ใดแต่ว่าข่อยบ่ฟังนั่นจังซี่ข่อยบ่ฟังข่อยว่า คันว่าสิว่าข่อยเฒ่าก็เฒ่าอยู่ข่อยบ่ฟังนั่นแน่หมู่นี่ดอก คันเฮ็ดมันม่วนเฮ็ดเฮ็ดให้มันเฮฮาเขาเฮ็ดได้ซื่อเฮ็ดอยู่ เฮ็ดให้มันเฮฮาเฮ็ดมันเฮเฮเฮให้เขาได้หัวแน่เฮ็ดอยู่ แต่ว่าสิเขาข่อยสิมาเอาเป็นอีหลีข่อยบ่เอา เอาแล้วพ่ออันคันสิเอามาพ่ออัน เอาพ่อแล้วนี่จะเอาถั่ว อืมอยู่จังซี่ล่ะไป อยู่จังซี่ล่ะเฮาพี่น้อง ให้ไปฟังน้ำยังสั่น เนี่ยมันบ่ได้เงิน บ่ได้เงินบ่ได้ ค้ำบ่ได้ตั้งเสียเวลาพร้อม อยู่จังซี่เบิ่งดูมันสิเป็นมันสิเป็นจังมันสิเป็นจังได มันอยากไปได้ก็ไป ร้อยจับแจบเอาตัวเอาเขาสิมาเปิดตัวเป็นอันเป็นเรื่องเป็นเล่าวูดเพียข่าวใหญ่อีกบ่เอา สิมาอยู่กันเป็นกินเป็น อยู่กินกันเป็นอย่างไรนี่โอ้ปวดหัว ปวดหัวต้องมาอันนี้ไม่ต้องมาอันเข้าใจชีวิตใหม่ต้องมาเรียนรู้กันใหม่อีกต้องมาอันนี้โอ้ เหนื่อย สัวสิ ห่วยบ่ซื้อการมีชีวิตคู่มันเป็นดี ปรับหากันอันใดมันบ่ดีปรับหากัน สัวสิเขาร้อยกับเขาลองเขาร้อยกันได้สามปีสี่ปีห้าปี สัวสิอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น โอ้ยข่อยเมีย ภาษาเขาบอกซื่อบอกขึ้นซื่อๆกับภาษาขึ้นแล้ว คันยากก็ไปหาอะไรกินเนาะ <laughs> ตะบกงูตะบกห้อยมันย่ำตรงไหนมันนะกินเข้าไป อยากกินยังกระสั่งเข้าไป เป็นยังเขาบ่ซีเรียสเขาว่าข่อยเอาข่อยเอาครอบครัวไปก่อนตะกี้เนาะ ตะกี้มีครอบครัวกับอีซี่กับแตกเบิ่นนี้แต่ว่าผมบ่ซีเรียสเพราะว่าข่อยเอาครอบครัวไปก่อนเราเอาครอบครัวไปก่อนสมัยก่อน เพราะสมัยนี้เป็น คุณพ่อลูกติดโสดลูกติดนี่โอ้ กลับมาขายดีที่เก่าไปครับว่าขายดีหอมให้ก็ขี่หอมให้ก็ขี่มา แต่ละมือนี่ข่อยใช้สมองได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้สมองนะใช้สมอง คิดงานแต่ละงานนี่กว่าจะให้พวกเด็กน้อยโตเกียวนี่มีผลงานโตเกียวทำไงถึงจะมีอ่านผลงานเนาะโตเกียวคือสิมีแนวคนเบิ่งเนาะ เด็กหน่อยซุ่มนี่คือสิมีรายได้สิมีเงินมีค่ำกินเนาะเดือนหนึ่งเขาพากันมีเงินเท่าใดเนาะเขามาอยู่มาเฮานี่เนาะเขามาอยู่มาเฮาเนี่ยเขามีเงิน ปังเขาใดเนาะพวกบักอันบักไม้เล็กหนึ่งไม้เล็กสองเนี่ยมันมีเงินเท่าใดเนาะก็คือน้ำเขา พนักงานข่อยตัวนี้ที่ข่อยต้องจ่ายเงินเดือนนั้น บ่ต่ำกว่าสิบห้าคนนี่พี่น้อง สิบห้าคนเลยนะ พนักงานพนักงานเงินเดือนที่ที่ข่อยต้องจ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยคือข่อยตอนนี้เป็นเป็นบริษัทใหญ่แล้วนะเพราะไม่ใช่บริษัทน้อย พนักงานแพ็ค อยู่ยโสที่อยู่โกดังก็สามสี่คนละ พนักงานอยู่ขอนแก่นที่ฝ่ายตัดต่อฝ่าย create งานฝ่ายขับรถ ฝ่ายตัดถ่ายคลิปฝ่ายแต่งแต่งหน้าฝ่ายอะไร สิบห้าคนแล้วนะ ที่ต้องจ่ายเงินเดือน เงินเดือนเดือนเงินเดือน แท้ใจเดือนหนึ่งอะ เกือบล้าน เกือบล้าน ที่ต้องเอาไปจ่ายเด็กน้อย เฉพาะเด็กน้อยตัดต่อไม่รวมไม่รวมเด็กน้อยอย่างนักร้อง นักร้องเนี่ยเขาจะได้เป็นจ็อบเนาะเป็นจ็อบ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 ไป แต่ว่าซุมได้เงินเดือนเนี่ยเขาจะอยู่กับเราตลอด เป็นงานไหนงานอะไรเขาจะมีเป็นบ่มีงานอะไรเขาก็ต้องมีเงินเดือนเขาเนาะ เออ ซื้อขาดนะเขาเอินซื้อขาดซื้อขาด เดือนหนึ่งเปียดเก้าแสนไปดิ พนักงาน ที่ต้องจ่ายอะนะ ที่ต้องจ่าย ข่อยก็เลยข่อยเลยเป็นคนเสียเสียในการทำงานไงวะ กูจ่ายเงินสูได้หนิกูบ่ได้จ้างสมมาเล่นมาหัว ย่ามข่อยด่าข่อยบอกแห้งเพราะว่ากูจ่ายสูจ้า สูสูสูสิมาตื่นสวยเล่นหัวนี่บ่ได้
โอ้ยอัน เอฟ ซี มันเอามาให้ เอฟ ซี บ้านหากันดิชอปเปอร์มาฝากอยู่ดอกแม่นบ่ครับ
พี่ อันนี้มันใส่ดีด้วยนี่ ฉันพี่ยันเตอร์อยู่
แม่นบ่ครับ
แมน
เซบาปะติ
ใช้ดีมาก
ว่าเท่าไรเลยครับเนี่ย เขาเจ้ามาฝากซะดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวบ้านต่อบทน้ำมูอยู่บทชั้นไหนบ่
กับบ่ตำรวจอะไรครับ
บทแรกไหม
โอ้ยมีอยู่บ่หลายดอกภาษาอยู่โรงพยาบาลซื้อกับมัน
โอ้ย
กับ
ไหนอยู่
กับความตื่นกับเรียนกับดาบดู
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีทุกคน อุ้ยทำไมอาหารน่ากินจัง
แก้วมาแล้วนะนี่แก้วมาแล้ว
อันนี้สั่งมาเองใช่ไหม
สั่งมา
มันเลยเป็นมันเลยน่ากินไงเวลาเขาสั่งมามันอีกแบบนึง
กินอะไร นี่ไงนี่เขาสั่งมาก็น่ากินอยู่
อยากกินข้าวอยู่
นั่นแหละมีหลายอย่าง
พี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
เอาเสือเสือกับส่งมาขึ้นไปน้องกัน
ที่นี่ฝนมันตกมันมันแห้งมาท่านแต่มันมันอาบก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ โอ้ยสาวสาวเอามวยกับบ้านตีมือนี่
บอขาโกง
อากง มีอย่างอื่นผีก้นเกิดผีซี ทำงานทำงานวันนี้เข้าวันนี้วันนี้ละครนะครับ วันนี้ครับวันนี้ทำงานกันนะครับ น้องลีโอลูก พร้อมไหมวันนี้ เอามือหนึ่งขึ้นบริเวณเล็กของเขา เอา ทำเบามาก แต่เราคนกับสอบเราข้อนพี่น้อง ซ้อมบทใช่ไหมฮะซ้อมบทสู้ๆนะซ้อมบทสู้ๆ